โอ้พี่แหม่ม
หนิงเพิ่งเริ่มพอดีเลย
หนิงดูดิว่าเจอใครหนิงดูดิว่าเจอใคร ไม่เล่นได้
พี่หนิงพี่หนิง
เฮ้ยใครไลฟ์อ่ะ
พี่หนิงออกมาเดี๋ยวโดน
อันนี้อัดวิดีโอ
จัด
ผู้หญิงไม่ไหวได้อย่างจริง
ดันท็อป
เจอจังหวะได้ลงมือเอสเลยนะ
ไหวบอ
เอ้าแล้วมันลง
เจมันยกให้แต่เขาอ่ะ
อ๋อพี่ลบเลย
เจมไม่วิ่งเลยเจมไม่วิ่ง ตื่นอยู่ตื่นอยู่ แล้วคิดดูนะ นี่บอกพลอยคุณพูดแบบวอร์ม ไกลๆแล้วนะก็มันพูด425 400มันยังนิ่งกันอยู่ บอกพลอยเพื่อนไปไหนลูกกำลังนั่งวางแผน ผมมันไม่ได้ยินก็ตื่นไงตื่นไม่เคย
นี่ เพื่อนน้องเพื่อนน้องลูกพี่หนิง เพื่อนลูกพี่หนิง
ทรงสวยมาก
พี่นันคะพี่นันพี่นันพี่นันคนเสื้อฟ้าเนี่ย
หนัก ฝั่งนี้หนักสุดนะ
ลูกสาวไอ้นี่
เอา
สองคนนั้นอ่ะ เป็นเพื่อนเจ้านี่ มันเลยมีที่มาที่ไป
กระจ่างเลย <laughs> เอาอธิบายสองคำจบเลย <laughs> เมื่อกี้วงอธิบายอยู่ตั้งนานไม่เข้าใจ
เฮ้ยแต้มเท่าไหร่วะ
เฮ้ยแม็กบอกน้องผมได้ไงเนี่ย
แม็กไม่โค้ดน้องเลย
ก็ไปกระซิบบอกน้องว่าน้องเจอมือทีแล้วน้อง
ไม่รู้ บอกพี่จะบอก ลูกเสิร์ฟอย่างนี้เหรอ ดีมาก
เท่มาก
ดีชัวร์ดีชัวร์นะ เดี๋ยวพี่จะสอน หนักเนาะผู้หญิงตัวแดง
แม่ผู้หญิงเก่งว่ะ
หนัก บุกหนักมากกว่าผู้ชาย แต่ไม่ขาดแดง เด็ก การที่สบาย
แม่งทิ่มใส่เลย
อุ้ย
เดียว สู้ได้อยู่แต่ว่า จังหวะมันนิดเดียวอ่ะ น้องขาไวนะแต่ว่าเสียดาย ไม่ออกขาไว
เป็นไงบ้างจานได้ไหมโอ้เก่งมากพรุ่งนี้กี่โมง
ชนะ 2แพ้ 1 น่าจะเข้ารอบ
Test
โอ้โห
อ๋อโดนเซฟระวัง
อันนี้มือเอสเหรอเนี่ย
แมตช์ที่ 433 ประเภทมือเอสสนาม 8 คุณตรงคุณโอนจากทีม RS ครับ พบกับคุณเฟิร์นคุณเทนจากทีม Can I Borrow 20 ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 8 กรรมการผู้ตัดสินคุณวิวครับ แมตช์ที่ 433 ประเภทมือเอสสนาม 8 คุณตรงคุณโอนจากทีม RS ครับ พบกับคุณเฟิร์นคุณชินวัตรจากทีม Can I Borrow 20 ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 8 กรรมการผู้ตัดสินคุณวิวครับ แมตช์ที่ 432 ประเภทมือเอสสนาม 3
ตรงอาการตื่นเลยอ่ะ
แมตช์ที่ 432 สนาม 3 กรรมการผู้ตัดสินคุณนกครับ แมตช์ที่ 434 ประเภทมือเอสสนาม 5 คุณบิ๊กคุณเอจากทีมเสือน้อย พบกับคุณน่านคุณอาจากทีมแบดประทาย ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 5 กรรมการผู้ตัดสินคุณวีรยุทธ์ครับ แมตช์ที่ 434 ประเภทมือเอสสนาม 5 คุณบิ๊กคุณเอจากทีมเสือน้อย พบกับคุณป่านคุณอาจากทีมแบดประทาย ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 5 กรรมการผู้ตัดสินคุณวีรยุทธ์ครับ แมตช์ที่ 435 ประเภทมือเอสสนาม 2 คุณทศเทพคุณรัตนาจากทีมเสือน้อย พบกับคุณโอ๊ตคุณเพชรจากทีม Angel and Devil at โรงพยาบาลบุรีรัมย์ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 2 กรรมการผู้ตัดสินคุณนิวครับ แมตช์ที่ 435 ประเภทมือเอสสนาม 2 คุณทศเทพคุณรัตนาจากทีมเสือน้อย พบกับคุณโอ๊ตคุณเพชรจากทีม Angel and Devil at โรงพยาบาลบุรีรัมย์ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 2 กรรมการผู้ตัดสินคุณนิวครับ แมตช์ที่ 436 ประเภทมือเอสสนาม 6 คุณทรายคุณตั้มจากทีม RS ครับพบกับคุณอาร์ตคุณแจ็คจากทีม The Playground ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6 กรรมการผู้ตัดสินคุณกิ่งแก้วครับ แมตช์ที่ 436 ประเภทมือเอสสนาม 6 คุณทรายคุณตั้มจากทีม RS ครับพบกับคุณอาร์ตคุณแจ็คจากทีม The Playground
ชนะสอง
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6 กรรมการผู้ตัดสินคุณกิ่งแก้วครับ
ใจเย็นใจเย็น ระวัง เซฟอยู่ยังอยู่เซฟไป เซฟไม่ยอดเก่ง ผลเป็นไงบ้าง ได้ไหม
เข้าสองมือแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่ง